โอเคนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ก็อย่าลืม มากดซับกดติดตามให้ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ชื่ออะไร อ่านกันนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ สมาชิกเขามีอยู่ประมาณสิบเจ็ดคนนะครับ ก็ กดติดตามตรงนี้ให้เขาด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ได้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเขานะครับ เออ โอเคครับ ก็คลิปเขาก็น่าจะเกี่ยวกับ Minecraft นะครับ หลักๆนะครับ เท่าที่ผมดูมานะครับ นี่ครับ Minecraft ครับ นี่ครับ Minecraft Minecraft นะฮะ ก็ซับเขาก็เยอะกว่าผมนะครับ เยอะกว่าผมหน่อยหนึ่งนะครับ ผมสิบสี่ซับนะครับ คือน้องเขาก็ประมาณสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เป็น Minecraft นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องน้องเขาด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวส่วนชื่อคลิป ชื่อ คลิปของน้องเขา ชื่อช่องน้องเขาผมจะให้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ